แรงกดดันดอกเตอร์ทักษิณยังเป็นเพียงหนังตัวอย่างของคนลัคนาสถิตกัน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของป้าฟอง และบรรดาโหรานุโหรทั้งหลาย วันนี้ป้าฟองก็มาด้วยประเด็นทางการเมืองอันร้อนฉ่า ซึ่งต้องจับตาดูและป้าฟองจับตาดูมานานแล้วสำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีกัน เพราะว่าพวกท่านเป็นกลุ่มคนที่แนวโน้มโชคดีจากการที่พระเสาร์จร เดินในราศีกุม ซึ่งเป็นภพอริของพวกท่านถือว่าให้เกณฑ์บวก ดาวร้ายให้เกณฑ์บวก ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นมา แต่ปรากฏว่ามีเดินล้ำเข้าไปในราศีมีนค่ะ สิบเก้า พฤษภาคม หกแปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด นี่แหละเรื่องใหญ่เลย เพราะว่าพระเสาร์หัวหน้าดาวร้ายเล็งลัคนาของพวกท่าน หลังจากนั้นก็จะกลับมาเดินในราศีกุมอีกรอบ ยี่สิบสี่ สิงหาหกแปด ถึง สิบสี่ กุมภาหกเก้า พวกท่านจะได้มีเวลาเตรียมตัว เพราะว่าหนังตัวอย่างเริ่มให้พวกท่านเห็นแล้วตั้งแต่ สิบสี่ กุมภา เอ่อ สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสาม สิงหาหกแปด แบบเดียวกันหรือคล้ายๆกับที่ด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรเจอ แต่สรุปนะคะว่าเตรียมรับมือเกมใหญ่ที่พวกท่านจะเจอดาวร้ายเล็งลัคนาในปีหน้า สิบสี่ กุมภาหกเก้า ถึง สิบสอง เมษายน เจ็ดหนึ่ง ท่านที่ไม่เรียนโหรอาจจะไม่ใส่ใจ เพราะว่าเรื่องของดาวนะคะ แต่ป้าก็จะพูดให้รวมๆก็แล้วกัน เอ่อ ถ้าเป็นที่นี่ป้าฟองไม่ได้ตังค์นะคะ แต่ทำเพื่อท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ของป้าฟองด้วยความรัก แต่ถ้าอยากให้ป้าฟองได้ขนมกินได้ค่าขนมบ้าง ก็ไปที่ฟองสนาน Official จะมีรูปป้าฟองถือช่อดอกไม้ช่อโตเลย วันนั้นรับรางวัลนิเทศศาสตร์จุฬาดีเด่นปีที่แล้ว คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้เป็นหนึ่งในศิษย์เก่าดีเด่นนะคะ ก็เป็นเกียรติมากเลยสำหรับชีวิตขยุกขยุยอย่างป้าฟอง เอาเลยค่ะ เรามากันที่ YouTube ของพวกเราเนาะ ก่อนหน้านี้ป้าฟองเคยให้สัมภาษณ์สื่อหลายแห่ง รวมทั้งไทยโพสต์คุณสลินาผู้เอี่ยมและคุณบุญระดมจิตดอนที่แนวหน้าน้องทั้งสองคนนะแล้วก็ท็อปนิวด้วยอ่ะ ไปให้สัมภาษณ์ที่บางนาเลยที่ทำการของท็อปนิว ก็ให้สัมภาษณ์ไปเรื่อยล่ะ ชวนไปป้าก็ไปเพราะว่าอะไรคุยโม้อีกเนาะป้าฟองเป็นนักข่าวมาตลอดชีวิตเรารู้ว่าบางครั้ง เราหาข่าวยากถ้าแหล่งข่าวไม่ให้ความร่วมมือโดยเฉพาะเราไม่ใช่สื่อใหญ่ เราเป็นแค่หนึ่งในกลุ่มนักข่าวที่สื่อรองรอง บางคนเขาก็แซวว่าแหล่งข่าวบางคน ถ้าทีวีไม่มาก็ไม่ให้สัมภาษณ์ <laughs> แหล่งข่าวท่านใดให้ความร่วมมือเราจะมีความสุขแล้วก็จำไว้ตลอดชีวิตเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อพอมาเป็นโหรบ้างพอจะเป็นประโยชน์กับน้องๆบ้าง <laughs> ปฏิเสธไม่ออกปฏิเสธไม่เป็น จึงจะเห็นหน้าป้าฟองเลอะเทอะไปหมดเลยใครชวนไปไหนก็ไปขึ้นอยู่กับว่าใครอยากจะถามเอ่อใครจะหยิบยกประเด็นอะไรมามาถามจนสามีดุเอา <laughs> บางปี <laughs> ก็ <laughs> มันเปลอะมันเยอะมากเกินไปมีปีหนึ่งบอกสามีว่าจะทำตัวเป็นคุณโป๊ป ธนวัฒน์นานๆจะออกมาที ปรากฏว่ากำแพงของป้าฟองแตกละเอียดเลยโผล่หน้าออกหลายรายการมากจนสามีทวงป้าฟองก็ให้สัมภาษณ์ไปเรื่อยรวมทั้งสลินาผู้เอี่ยมที่ไทยโพสต์บุรดมจิตดอนว่าด็อกเตอร์บุรดมอยู่แนวหน้านะว่าด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรที่ลัคนาสถิตกันนั้นเห็นไหมคะลัคนานะคะ ไม่ได้ทำนายชาวราศีต้องลัคนาเท่านั้น ประเด็นนี้ถึงแม้จะอาทิตย์โดนเสาร์ เล็งก็จะไม่หนักเท่ากับลัคนาซึ่งเป็นจุดตั้งตั้งรับสำคัญของชีวิต ลัคนาสถิตกันรวมทั้งดร.ทักษิณชินวัตรต้องพาตัวและลูกสาวคือคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีฝ่าช่วงหนังตัวอย่างของดวงชะตาแตกหรือพินทุบาท ที่จะทำให้ชีวิตทุกๆยากยากระหว่าง สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ได้ก่อน หลังจากนั้นปรากฏการณ์นี้จะจบลงชั่วคราวเดี๋ยวไปสรุปข้างท้ายอีกเพื่อมีเวลาเตรียมตัวไปรับชะตาลบชะตาแตกนี้เต็มๆในปีหน้า ระหว่าง สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง เจ็ดสิบเอ็ด นั่นแหละ ป้าฟองเป็นน้องทหารเรือ พันจ่าเอกกามนิตดิเรกศิลป์นะคะ เป็นทั้งนาวิกโยธินและถอดทำลายใต้น้ำ ตอนนี้เป็นนักประวัติศาสตร์ สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแถวจันทบุรี วันๆพี่ชายป้าฟองก็ไปหาที่พระเจ้าตากทุบหม้อข้าวแน่ ไปหาทีไรในบ้านเนี่ยมีแต่ <laughs> อิฐอะไรก็ไม่รู้บอกเป็นของเก่าหมดเก็บเข้าบ้านป้าฟองก็กลัวผีซะด้วยฮะ เอ่อ เพราะฉะนั้นทหารเรือเขาจะไม่อ่าน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เออ เจ็ดสิบเอ็ด เขาจะอ่าน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง เพราะว่าจะได้ไม่คลาดเคลื่อนระหว่างเอ็ดกับเจ็ดนะ ฟังไม่ถนัดยิงปืนผิดพิกัดไปเลย นี่เป็นน้องทหารเรือยังพอได้ความรู้มาบ้าง ก่อนอื่นป้าฟองขออธิบายหลักโหรให้พอเป็นแนวทางว่าไม่ได้โมเมทำนาย หรือจิตนิยมจัด เอ่อ ถ้าจะเล่นกับด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรต้องงัดหลักมาสู้กับท่านนะ เอ่อ ไม่ได้ <laughs> ท่านใส่ไม่เลี้ยงเลยล่ะ <laughs> ป้าฟองก็เอาหลักโหรมาสิ <laughs> เออ หรือท่าน ท่านก็มีความรู้ทางโหรนะ เชื่อว่าดีซะด้วยอะ หรือไม่ท่านก็มีโหรดีล่ะ จังหวะชีวิตนี่เข้าท่าทีเดียว แต่ว่าตัวท่านมักจะพลาด ท่านจะพลาดยังไงไปดูตำราโหราศาสตร์ปริทัศน์ ของอาจารย์เทพสลิกบุตรว่าด้วยดวงดาวนะคะ ตอนว่าได้ดวงดาวนี่ป้าฟองนี่ไม่รู้ว่าเล่มไหน แต่ว่าเรื่องของพระอังคารลอยอยู่กลางฟ้าตอนเกิด ป้าฟองไม่อยากไปถล่มท่านนะคะ ไปดูเลย มักจะพลาด พระอังคารอยู่ในภพที่สิบ แถมกุมมฤตยูด้วยฮะ ป้าฟองไม่ได้โมเมทำนายเป็นโหรต่องแต่งอย่างที่ท่านแซวหรือจิตนิยมจัด หรือมีเจตนามุ่งให้ร้าย ทั้งด็อกเตอร์ทักษิณหรือท่านที่ลัคนาสถิตราศีกัน ท่านอื่นๆให้จิตตก โดยไม่มีพื้นฐานโหรรองรับ อ่า ขออธิบายหลักโหร ไม่อย่างนั้นนึกอยากทำนายอะไรก็ทำนาย เอ่อ คิดอะไรได้ก็พูด ไม่ใช่โหรนะคะ โหรต้องอยู่ได้ด้วยหลักโหร โหรต้องอยู่ได้ด้วยหลักโหร เพียงแต่เราจะตีความหลักโหรผิดหรือถูกนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เข้าเป้าหรือไม่เข้าเป้านั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าในที่สุดก็ต้องยึดหลักละ อาการ อ่า ตอนนี้หลักโหรละ อาการดวงแตกหรือแค่ร้าว มีทั้งแตกและร้าวนะคะ หรือพินทุบาท ที่จะทำให้คนมีปัญหาเรื่องทุกข์ๆยากๆในชีวิตนั้น มีหลายแบบ โอ้ เอามาท่องฉลกให้ฟังเนี่ยสนุกเลยล่ะ อ่า ส่วนอาการที่ท่านลัคนาสถิตกันทั้งหลายกำลังเจออยู่นี้ ระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคม หกแปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเดียวนี่แหละไม่กี่เดือนเนี่ย เป็นผลจากหัวหน้าดาวร้ายคือพระเสาร์จรเลขเจ็ดที่คุณหนุ่ยทำไว้เลขเจ็ดฝรั่ง ที่มีสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งความระทม หรือตัวโทษตัวทุกข์ หรืออาการเศร้าโศกเสียใจ เข้าไปเดินในราศีมีน ระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ำ ในราศีมีน จึงอยู่ตรงข้ามกับลัคนา ซึ่งเป็นจุดตั้งรับสำคัญของชีวิตพวกท่าน คุณหนุ่ยไม่ได้โยงพระเสาร์สอยปลายคางพวก พวกท่านที่ลัคนาสถิตกันป้าฟองก็ลืมโยงดูเอากันแล้วกันนะคะ คนเรียนโหรรู้ นั่นคือพระเสาร์จรเล็งใส่ลัคนาลัคนาที่คุณหนุ่ยวงไว้ เห็นไหมอยู่ตรงข้ามเลขเจ็ดฝรั่งอ่ะ อยู่ตรงข้ามกับลอลิงอ่ะ แล้วก็มีเอ่ออะไรอยู่ข้างบนอ่ะ วงวงวงกลมๆอ่ะลอลิงอ่ะลอลิงตัวตนพวกท่านอ่ะ เออ นั่นแหละ พระเสาร์ไปอยู่ในด้านตรงกันข้ามเลย ลัคนานี้เป็นจุดตั้งรับสำคัญของชีวิตนะคะสำคัญที่สุดใครมาหาป้าฟองหาลัคนาไม่ได้ไม่มีเวลาเกิด ป้าฟองจะไม่รับทำนายให้เลย เพราะว่าเกรงใจเสียเงินเยอะแยะแต่ได้ไปไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ พลาดได้ง่ายเลยถ้าทำนายแค่แค่ชาวราศีหรือเดือนเกิด เคยมีคนพลาดเป็นร้อยล้านมาแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้ง เพราะว่าเอาคำทำนายของป้าฟองที่ทำนายตามลัคนา ไปใช้กับชาวราศีหรือเดือนเกิด ลัคนาต้องมีเวลาเกิดผ่านการผูดดวง อาการนี้ ลัคนาพวกท่านอยู่กัน พระเสาร์อยู่มีน พระเสาร์จรจึงเล็งใส่ลัคนาของพวกท่านเต็มที่ เหมือนแบ่งชีวิตเป็นสองซีกจริงๆ แบ่งเป็นสองซีกเลยอะเออ ทางโหรเขาจึงเรียกว่าดวงแตกหรือพินทุบาท ส่งผลให้เกิดอาการทุกข์ๆยากๆในชีวิต และเพราะพระเสาร์นี้เป็นระดับหัวหน้าดาวร้าย หัวหน้าดาวร้ายนะคะ เดินช้าอ้อยอิ่ง ผลจึงจะออกลึกๆแต่แรง ตามอาการที่พอจะแยกแยะให้รับมือดังนี้ หนึ่ง อาการหลักที่ตำราบอกอ่าตำราจากทีปนีนะคะ อาการหลักเลยเนี่ยที่ตำราบอกอะเพียงแต่จะไปเป็นเรื่องอะไรเท่านั้น จะเกิดทุกข์เป็นระยะระยะ ไม่ได้เกิดตลอดนะคะ ในระดับกินไม่ได้นอนไม่หลับ บริวารทั้งหลายมีปัญหาหรือจากไปตามโฉลก ถอยอาหาร บริวารจะจากไป นี่ นี่ อาการหลัก เช่น เคยมีลูกน้องเป็นร้อยเหลือแค่คนเดียว แต่เลขาเพราะปิดบริษัทหมด หรือลูกน้องลาออกเป็นระยะระยะ หรือเคยมีเพื่อนเรียนเกือบ ยี่สิบ คนที่เหลือรอดไปเรียนต่อได้ไม่กี่คน นี่อาการแรก หรือไม่ใช่จะเกิดทั้งหมดนะคะ ป้าใช้คำว่าหรือนะ สอง อาการทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับห่วงหน้าพะวงหลังด้วยปัญหาในครอบครัว หรือทางชีวิตของพวกท่าน อ่า หรือครอบครัวหรือทางชีวิตเรื่องในบ้านนะคะ หรือทางชีวิต way of life ต้องใช้คำนี้เลยถึงจะเข้าใจพวกเด็กฝรั่งมา เด็กที่เรียนอินเตอร์มา เอ่อ มาถามป้าฟอง what is ลัคนาป้าฟองก็ <laughs> I have no idea <laughs> ป้าฟองเรียนโรงเรียนอนุบาล สอคำหนึ่งวิทยา ตอนเป็นเด็ก อนุบาล กิจกรรมที่แสนจะเพลินใจคือฟ้อนฟ้อนรำรอบต้นไทรในโรงเรียน <laughs> ถ้าอาจารย์พามาฟ้อนแล้วชอบ <laughs> สอคำหนึ่งวิทยา อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ <laughs> ได้เรียนอนุบาลนะคะนะคะ พอเรียนประถมก็เรียนโรงเรียนวัดเลยแหละตอนนั้นน่ะ ใช้กระดานชนวน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสมุดและปากกา โอ้ ผ่านมาทุกระดับเลยควรจะตายได้แล้วป้าฟอง เช่นมีคนป่วยในบ้านให้ห่วงใย ขณะที่ต้องทำงานเห็นไหมคะ เคยเลยห่วงหน้าพะวงหลัง เคยเห็นมาช่วงกดดันสุดๆ เจ้าชะตาต้องรับมือคนป่วยทั้งบ้าน เพราะว่าพระเสาร์จรที่ราศีมีน อ้าว คุณหนุ่ยก็ไม่ได้โยงอีกแล้ว ส่งกระแสถึงราศีพฤษภ ภพที่เก้าหรือสุภะ อ่า คุณหนุ่ยลืมโยงอีกแล้ว ไม่เป็นไร เอ่อ ถือว่าเป็น เอ่อ ก็พอๆ ก็คิดท่านที่เรียนโหรก็ หลับตานึกเอาก็แล้วกัน ในขณะที่ท่านที่ไม่เรียนเรียนโหรก็ฟังแต่คำทำนายไป ปัญหาในครอบครัวหรือทางชีวิต หรือเรื่องในบ้าน ข้อสองจบไปแล้ว หรือข้อสาม มีปัญหาเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ ต้องฟันฝ่าการเรียนระดับสูงอย่างหนัก รวมทั้งกิจกรรมที่ต่างประเทศหรือการเดินทางไกล เพราะว่าพระเสาร์จรที่มีนส่งกระแสถึงราศีพฤษภภพที่เก้าหรือ เอ่อ หรือสุภะนั่นเอง เออ เรียนเรียนอยู่อ้าวเปลี่ยนที่เรียนซะแล้ว หรือว่าไม่ชอบซิ่วซะแล้วที่เมืองนอกหรือแดนไกลเช่นเกิดที่กรุงเทพไปเรียนมช หรือว่าไปเรียนแม่ฟ้าหลวงหรือไปเรียนมอเป็นต้นนะแดนไกลแล้วก็น่าจะเป็นการศึกษาระดับสูงบางคนไปแสวงบุญก็เกิดปัญหาด้วยนะภพที่เก้ามันเป็นความเชื่อมันเป็นเรื่องของศาสนา ข้อที่สามจบไปแล้วหรือข้อสี่ทุกข์เพราะมีศัตรูหรือคู่ต่อสู้ที่เปิดเผยเกี่ยวกับคดีความที่อาจเป็นไปได้ที่เราฟ้องเขาหรือเขาฟ้องเราเพราะว่าพระเสาร์จรเดินในภพปัตตนิ ภพที่เจ็ดนั่นเขาเรียกปัตตนินะคะ ถือว่าเป็นศัตรูที่เปิดเผยหรือว่าคู่ความเลยล่ะแล้วพระเสาร์จร ถึงสุภะหมายถึงการดำเนินคดีหรืออนุญาโตตุลาการด้วยถ้ามีคดีก็พากันก็เจรจากันก่อนกันแล้วกัน หรือข้อห้า ทุกข์จากพ่อแม่ของเจ้าชะตาหรือพ่อแม่ของคู่ครอง เอ่อต้องเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยอยู่ที่ว่าจะเป็นทางไหนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจากไป หรือในครอบครัวกงสีหรือมรดกหรือทรัพย์ในดินสินในน้ำของครอบครัวเกิดปัญหากระทบอารมณ์ทำให้เครียดในระดับกินไม่ได้นอนไม่หลับ พระเสาร์จรเดินในราศีมีนทำมุมถึงราศีธนูภพที่สี่หรือพันธุของพวกท่าน บางคน มีผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวจากไปต้องเป็นผู้จัดการมรดกปวดกะโหลกอีกต่างหากว่า เหนื่อยบางทีได้มรดกมาก็ต้องไปเคลียร์คนออกอย่างนี้เป็นต้นหรือได้มรดกมาก็มีเรื่องหนี้โอ้มันเกิดได้หลายอาการมากเอาแต่กรอบกว้างๆไปนะคะหรือข้อหก บางท่านชีวิตออกแนวบวก แต่หน่วยงานหรือบริษัทที่ทำอยู่ถือเป็นหุ้นส่วนชีวิตหรือปัตตนิของพวกท่านแตกเกิดปัญหาหนัก ขนาดปิดกิจการไปเช่นธนาคารระดับโลกปิดตัวลงอย่างไม่น่าเชื่อ unbelievable เลยทีเดียวป้าอึ้งอะตาค้างอะเออก็เคยทำข่าวเศรษฐกิจมาเยอะเหมือนกันแหละเพราะที่จริงป้าฟองมาจากข่าวสายเศรษฐกิจด้วยนะสายพลังงานสายกระทรวงอุตสาหกรรมสายน้ำมัน แล้วก็ยังมีสายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ออกแนวเศรษฐกิจไม่ได้ไปทำคลัง เอ่อไม่ได้ไปทำพาณิชย์เท่านั้นแหละ แต่ว่าก็อยู่ในขอบข่ายในฐานะ ทำข่าวการเมืองมันก็รู้ไปหมดทุกอย่างแหละแต่รู้แบบงูงูปลาปลาเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ทำให้ต้องตกงานไปเลย องค์กรระดับโลกนะคะปิดตัวเองลง ทำให้ต้องตกงานหรือข้อเจ็ด ทุกข์ใจ หรือรับภาระหนักเรื่องลูกหรือคนรัก หรือเด็กๆในดูแลเพราะว่าพระเสาร์ทำให้ทุกชะตาแตกเป็นตัวแทนภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าลูกๆแปลว่าความรักอ่า แปลแปลว่าหลายๆอย่างเลยความสุขความบันเทิงเริงรมย์เอ่อการได้เสียกันโดยยังไม่สมรสสมัยนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว เด็กๆในดูแลหรือเรื่องบันเทิงเริงรมย์ท่านทุกข์ใจ หรือข้อแปดเคยพบท่านที่ชีวิตถูกแบ่งเป็นสองซีกจริงๆเพราะพระเสาร์จรเล็งลัคนาคือแพทย์ผ่าหน้าอกเอาหัวใจออกมาซ่อม <laughs> เล่าอย่างภาคภูมิใจเปิดแผลให้ดูอีก <laughs> ป้าทำไมมันแม่นอย่างเงี้ยวิชาโหราศาสตร์โอ้ยกว่าจะจุดจับจุดได้นะคุณเอ้ยเออว่ามันอะไรกันแน่เพราะว่าก็บอกเท่านั้นถอยอาหารบริวารจะจากไปหรือเก้า ด้านบวกอาจจะได้แฟนหรือได้คู่ประเภทไม่หรืออายุแตกต่างกันมากๆหรือคนเครียดเครียด นี่คืออาการที่ประมวลมาฝากท่านที่ลัคนาสถิตกันนะคะไม่จำเป็นต้องเกิดทุกอย่าง แต่เกิดแล้วเป็นเรื่องค่อนข้างจะหนัก โดยป้าฟองเก็บตัวอย่างมาจากไหนเก็บตัวอย่างมายกๆเนี่ยที่กำลังรับเกณฑ์นี้อยู่เต็มๆมาสอกำลังเล็งลักเลยคือท่านที่ลัคนาสถิตสิงห์ ที่กำลังรับมือกับพระเสาร์เล็งลัคนาอยู่ ในขณะนี้ เรียกกันว่าอย่างดุเดือดเลยทีเดียวอ่ะ ที่ป้าฟองต้องบอกลัคนาสถิตสิงห์ที่มาหาทุกคนบอกว่าสิงห์กำลังสาหัส เพราะว่าพระเสาร์เล็งลักนี่แหละ ในระดับที่บางท่านนะลัคนาสถิตสิงห์แท้ๆนะคะน้ำตาซึมหรือร่วงเลยทีเดียว ป้าฟองก็ต้องปลอบไปพวกคุณเป็นสิงห์นะสิงห์ร้องร้องเขาร้องโฮกนะเสือร้องโฮกนะ ไม่ได้ร้องอย่างอื่นนะเออขอให้ฮึดสู้ เพราะว่าสิงห์ใกล้จะผ่านไปแล้วก็ให้กำลังใจกันไปอ่ะจะบอกว่าโอ้พวกคุณต้องไปเจออีกรอบนะ ยี่สิบสี่สิงหาหกแปดถึงสิบสี่กุมภาหกเก้าถ้าไปพูดอย่างนั้นก็เสียใจแย่ต้องบอกว่ามันอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว <laughs> วิธีพูด <laughs> โอ้ พระฟอง พระฟองพลอยน้ำตาซึมไปด้วยนะจิตตกไปด้วยพอฟังแต่ละเรื่องเนี่ยอ้าย ข้าพเจ้าเข็ดแล้วลพบุรีอย่ามาเป็นโหรอีกเลย แม้หัวหน้าดาวดีคือพฤหัสบดีจรนี่ถือเป็นหัวหน้าดาวดีที่พอจะคานเรื่องร้ายเรื่องลบในชีวิตในระดับลบสาหัสจะเหลือแค่ลบมากลบมากจะเหลือแค่ลบ ลบ จะเหลือลบน้อย ลบน้อยจะปัดเป่าไปได้ด้วยฤทธิ์ของพฤหัสด้วยฤทธิ์ของการคานอำนาจกันของดวงดาว แม้หัวหน้าดาวดีคือพฤหัสบดีจร กำลังช่วยคานอำนาจด้านลบของพระเสาร์อยู่ นะคะ สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตกันนะเอ่อสำหรับท่านที่พวก ลัคนาสถิตกัน จะช่วยพระพฤหัสช่วยพวกท่านอยู่แน่นอน และจะออกแนวบวกช่วยพวกท่านไปถึง ยี่สิบสาม มิถุนาเจ็ดสิบ ก็ตาม แต่เพราะพระเสาร์จร แต่พระเสาร์จรก็จะฝากรอยแผลเศร้าให้ท่วนทั่ว ให้ท่วนทั่ว ยังไงเรื่องลบก็ต้องเกิด เช่นพาสมาชิกในครอบครัวฟันฝ่ามะเร็งด้วยความเหนื่อยยาก เหนื่อยยากฝังใจเลย เออน้ำตาร่วงน้ำตาเล็ดเลยก็มี หรือเกิดอาการทุกข์แล้วได้ผลบวกเป็นทุกขโชค หรือได้โชคแล้วเป็นทุกข์เช่นได้เงินชดเชย แต่ตกงานเป็นต้นนี่ยกตัวอย่างให้ฟังเลยถึงแม้พฤหัสจะช่วยลดความรุนแรงลงแต่รอยแผลจากพระเสาร์เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าดาวร้ายนะ เออมันต้องมีรอยแผลฝากให้ปวดหัว ส่วนดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรนั้นป้าฟองเคยคาดหมายว่าระหว่าง สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พระเสาร์จรมะเร็งลัคนารอบแรกเป็นหนังตัวอย่างอ่ะ ด้านลบใหญ่ๆอาจจะยังไม่เกิดในชีวิต เพราะพระเสาร์เดินช้าในที่สุดในบรรดาดาวที่มองเห็นด้วยตาเปล่า โดยเดินในราศีใดจะใช้เวลาถึงสองปีครึ่ง แต่ก็คาดผิดถนัดเพราะ หนึ่ง เอ่อกอหลังจากพระเสาร์จรเล็งลัคนาไม่กี่วันก็เกิดเรื่องใหญ่มหึมาในครอบครัว คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้น้องสาวคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจ่ายเงินโครงการจำนำข้าวไปถึง หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท มีห้อยไปด้วยนะ ยี่สิบแปด ล้านบาท แค่ ยี่สิบแปด ล้านบาทป้าฟองยังไม่มีจะจ่ายเลยล่ะ นี่หมื่นอีก อันนี้เปรียบเทียบกับป้าฟองแต่เอาป้าฟองไปเปรียบเทียบกับท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้เพราะว่านั้นพวกท่านเศรษฐีนะคะข้อขอ ครั้นเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพทยสภายืนยันด้วยมติเกินสองในสามที่ออกแนวท่วมท้น ลงโทษทางจริยธรรมแพทย์สามคนที่เกี่ยวข้องกับชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจกรณีด็อกเตอร์ทักษิณป่วยทิพย์ไม่หนัก กระทบชิ่งถึงเจ้าชะตาคือด็อกเตอร์ทักษิณไปด้วย ข้อคอ หยกหยกที่นั่งปิดต้นฉบับเนี่ยแหละนะ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เริ่มไต่สวนคดีดอกเตอร์ทักษิณติดคุกจริงหรือหลอก เริ่มแล้วถึงแม้ท่านจะขอเลื่อนศาลส่งทนายไป แต่คนอื่นๆส่งเอกสารกันแล้ว งอ อีกทั้งรัฐนาวาของลูกสาว พระเสาร์เป็นตัวแทนภพปุตตะลูกๆของคนสถิตลัคนาสถิตกัน รวมทั้งดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรนะคะ คุณแพทองธารชินวัตรก็ทำท่าจะไม่มันมั่นคง กดดันหนักสารพัดปัญหา ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าพ่อทำให้ลูกดวงแตกหรือลูกทำให้พ่อดวงแตกกันแน่ อันนี้ดูไม่ออกเลย ภาษาอีสานเรียกกันว่าหมุนอุ้ยปุ้ย ขอสรุปง่ายๆอีกครั้งว่าดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรและท่านที่ลัคนาสถิตกันทั้งหลาย ต้องประคองตัวรอบนี้ไปให้ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นชีวิตจะเบาลงบ้าง แต่ก็ต้องรีบๆทำทุกอย่างให้ลงตัว ก่อนที่จะไปรับมือกับดวงแตกรอบใหญ่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง สองปีครึ่ง กินลึก กินซึม กินหนัก กินนวง แต่ฟังนะคะ ตัวช่วยยังมี เอาเป็นกลมๆเลยให้เป็นกำลังใจถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน เจ็ดสิบ อย่างน้อยลดความรุนแรงลงได้ ตอนหน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ป้าฟองจะเขียนเรื่อง ป้าฟองจะเขียนเรื่อง ดวงรับมือทุกข์ของท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิก เหมือนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เจอเข้าไปหมื่นยี่สิบแปดล้านเนี่ย เพราะว่ามันมันรับมืออีกรอบสุดท้ายนะท่านที่ลัคนาสถิตพิจิกนะคะ โชคดีทุกท่าน ขอบพระคุณที่เป็น เอฟ ซี สวัสดีค่ะ